ไปแอบดูช่องของครูอิ๊ดดี้ นะคะสอนปั้น TikTok นะคะ ยอดผู้ติดตามหลักแสนเราไปแอบดูมี key หนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องกลับมาพัฒนาตัวเองก็คือว่าก่อนที่จะไปกดถูกใจหรือไปกดดูคลิปของเพื่อนคนอื่นให้เราเอาเวลาตรงนั้นน่ะหันกลับมาพัฒนาคลิปของเราให้ดีและมีประสิทธิภาพจะดีกว่า และจากด้วยคำพูดแค่ประโยคนี้นะคะทำให้ตัวเราเองหันกลับมาพัฒนาคลิปของเรา จนทุกวันนี้นะคะ เรามีเวลาไปดูช่องเพื่อนน้อยมากแต่ผลลัพธ์ที่ได้คือคลิปของเราเนี่ย มี ผู้เข้าชมเยอะกว่าเมื่อก่อนมากและก็จากเมื่อก่อนต้องไปขอติดตามคนอื่นเขาถึงจะได้ผู้ติดตามมาแต่ทุกวันนี้นะคะตั้งแต่ทำคลิปตามที่ครูอิ๊ดดี้บอกนะคะมีแต่เพื่อนมาขอติดตามเราเยอะมากแต่เราอะติดตามกลับน้อยมากเพราะว่าเราน่ะ คือมีเวลาน้อยที่จะไปดูแล้วก็บางทีติดตามมาเยอะมากเราติดตามกลับไม่ทันนะคะ ดังนั้นนะคะตรงนี้นะคะอยากบอกเพื่อนๆเลยว่าไปติดตามครูอิ๊ดดี้เลยนะคะ สอนนักเรียนให้ปั้นช่อง TikTok ยอดผู้ติดตามหลักแสนค่ะ
ชื่อช่องอะไรคะ
CEO เอมี่เจ้าของบริษัททัวร์พัทยาค่ะ